โอ้ย ไม่ได้แล้ว เอาเอาเอาเฮ้ยขึงขังกันหน่อยเฮ้ย มึงเตะโวนั่นน่ะมันไม่โดน ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ว่ะ
สตันรุ่นใหม่ของพี่เนี่ยไม่เห็นเก่งเหมือนรุ่นเก่าเลยนะ
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะครับ ก็โจคนเก่งของผมอะ โดนคุณตรงเจ้านายคุณ ไล่ออกจากวงการไปแล้วไงครับ
แล้วจะเอาไงต่อคะ จะเปิดกล้องอาทิตย์หน้าอยู่แล้วนะ ยังไงเราก็ต้องได้คน
เฮ้ยพวกเราเดี๋ยว พี่ขอ reset อีกทีว่ะ นัดเราจะปรับใหม่เดี๋ยวขอลองดูหน่อย ต้องได้ดิวะ
พี่วุฒิ นี่ครับ พี่ยุ่งอยู่ป่ะครับพี่
มีอะไรวะ
คือผมอยากจะหางานเสริมในสตันดูครับ พี่พอจะมีโปรเจกต์ให้ผมลงบ้างไหมครับ
ไหนนายบอกว่าอยากทำเบื้องหลังไง
ก็พอดีว่ามีปัญหานิดหน่อยครับเลยต้องเปลี่ยนแผนนะพี่
ไองานสายเนี้ย มันไม่ใช่ว่าอยากเล่นแล้วก็เล่นได้เลยนะเว้ยมันยากนะ
พี่วุฒิก็ให้น้องมันลองเล่นดูก่อนก็ได้ ยังไงก็ไม่แย่ไปกว่านี้แล้วล่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจพี่
ลองดู นะเต็มที่เต็มที่
ขอบคุณมากครับ
เซฟมันหน่อยนะ โอเค งั้นก็ action โอ้ยเฮียเอ้ยกูว่าแล้ว เฮ้ยกูบอกแล้วมันอันตรายพอดีกว่าว่ะ
ไม่เป็นไรพี่ ขออีกเทนะพี่นะ นะ ขอโทษนะครับขอโทษนะพี่ขอขออีกเทคพี่
กูให้มึงอีก take เดียวนะถ้าไม่ได้เลิก
ได้พี่ ขอโทษนะครับ
อ้าว ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว and action
เป็นไงบ้างครับพี่
เราชื่ออะไร
ชื่อโจครับ
พี่วุฒิ เราได้โจคนใหม่แล้วแหละ จอยเลือกคนนี้
iQIYI.